ทำเป็นบุษบกสำหรับประดิษฐานผ้าไตรสำหรับทรงบำเพ็ญพระราชกุศลแต่ธรรมเนียมนี้ก็ค่อยเลิกไปในที่สุดครับ แต่ถ้าหากว่ากลับไปอ่านจดหมายเหตุครั้งโบราณนะครับเป็นต้นว่ามีโครงพระนิพนธ์ของเจ้านายครั้งต้นกรุงนะครับคือพระนิพนธ์ของพระเจ้าบรมแล้วแต่จะคิดแต่จะสร้างกันไป เป็นต้นว่าเป็นรูปแรดรูปโค รูปหงส์รูปครุฑ และ
ถมบรมราชชนกในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบแปด นะคะ และต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบสอง ได้ใช้พระมหาพิชัยราชรถทรงพระโกศพระศพสมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมพระยาเทพสุดาวดีอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็ได้ใช้อัญเชิญเฉพาะพระบรมศพพระเจ้าแผ่นดิน ในงานพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีถวายความเคารพนาทีละหนึ่งนัด และจะหยุดเมื่อพระยัน พระมหาพิชัยราชรถนะคะ ถึงยังบริเวณท้องสนามหลวง
ภาพริ้วกระบวนพระราชอิสริยยศอันงดงามอย่างนี้นะครับเป็นธรรมเนียมของบ้านเมืองไทยเรามาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ก็พรรณนาถึงราชรถสำหรับพระนำนะครับเมื่อสองร้อยปีมาแล้วมีโครงจดไว้ว่า รถมาหน้ารถนั้นคือสงฆ์ ข้าราชเจ้าผเจิดทรงผาดพ่าย สมาธินั่งตำรงทำอ่านไปนา ที่รัฐาฝ่ายท้ายฉัดกั้งกระชิงชู วังเวง แตรตรันตรั่นแตรเซ็งแซ่ซองสังสนอเพราะบรรเลงลิงโลดใจนา ฟังดังเพลงสวรรค์ห้องหกชั้นเมืองบก มีผลงานประพันธ์ของกวีอีกท่านหนึ่งนะครับพรรณนาภาพงานพระเมรุหรืองานพระบรมศพแต่ไม่ใช่งานพระเมรุเมื่อครั้งสองร้อยปีก่อนนะครับเป็นพระเมรุมาตรพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ พรรณนาถึงกระบวนแห่เมื่อประมาณเกือบร้อยปีมาแล้วหรือแปดสิบกว่าปีมาแล้วนะครับ ผู้แต่งคือนายชิดบุรทัศน์ซึ่งเป็นกวีเอกณอนันต์พระคุณงาม เหล่าวิววิโยกวางกระอัญชลีเลอ กรานศรีระสบกราบอุระวาบววามเออ อาจเป็นเปลี่ยวจะปลงใจสละลืมก็เหลือฝืน นับวาระว่างเว้นบ่มีเห็นพระโกรธคืน คงยั้งและยั่งยืนในเกิดขึ้นซ้ำอีกคำรบหนึ่งบนแผ่นดินไทย งานพระบรมศพงานถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในวันนี้ไม่เฉพาะแต่บริเวณมณฑลพิธีที่ท้องสนามหลวงเท่านั้นครับ อีกแปดร้อยกว่าแห่งซึ่งเป็นสถานที่ประกอบพิธีถวายดอกไม้จันทน์ทั่วทั้งประเทศคนไทยจะอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกอย่างเดียวกัน ภาพนี้คือภาพมุมสูงที่ มองเห็นถนนตัดกลางท้องสนามหลวงเห็นพระพลายกที่อยู่นอกรั้วราชวัตรนะครับเลี้ยวกระบวนทหารที่เป็นคู่แห่จากสามเหล่าทัพนั้นเลี้ยวเข้าภายในบริเวณรั้วราชวัตรในขณะที่กองทหารนำทั้งห้ากองดุจเขาพระสุเมรุตั้งอยู่ท่ามกลางมีสัตตบริภัณฑ์ล้อมจึงเรียกว่าพระเมรุที่หลังทำย่อลงแม้ไม่มีอะไรล้อมเหลือแต่ยอดแหลมๆก็คงเรียกว่าพระเมรุแต่สำหรับพระเมรุมาตรคราวนี้นะครับไม่ได้มีแต่เฉพาะอาคารส่วนกลางที่เรียกว่าพระเมรุมาตรเท่านั้นแต่มีอาคารประกอบอยู่โดยรอบซึ่งในช่วงเวลาต่อไปอาจจะ ปลูกเมรุใหญ่ ซึ่งคนไม่เคยเห็นแล้วจะนึกเดาไม่ถูกว่าโตใหญ่เพียงไรเปลืองทั้งแรงคนและเปลืองทั้งพระราชทรัพย์ ถ้าทำในเวลานี้ดูก็ไม่เหมาะสมกับการที่เปลี่ยนแปลงบ้านเมืองไม่เป็นเกียรติยศยืดยาวไปได้เท่าใดไม่เป็นประโยชน์แก่คนทั้งปวงกลับเป็นความเดือดร้อนถ้าเป็นการศพท่านผู้มีพระคุณหรือผู้มีบรรดาศักดิ์ใหญ่อันควรจะได้เกียรติยศ ฉันก็ไม่อาจจะลดทอนโดยเกรงว่าคนจะไม่เข้าใจว่าเป็นพระพลายก นอกรั้วราชวัตรด้านทิศเหนือครับ มีบรรดาข้าราชการทั้งฝ่ายทหารพลเรือนมาเฝ้ารอรับพระบรมโกศและรับเสด็จพระราชดำเนินอยู่เป็นจำนวนมาก รวมทั้งพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอทิตยธรกิติกุล เมื่อราชรถน้อยสำหรับพระอ่านพระพิธรรมนำพระบรมโกศ หยุดที่ถนนกลางท้องสนามหลวง เจ้าพนักงานเชิญบันไดเข้าเทียบและเชิญเสด็จสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาปรินายกเสด็จลงจากราชรถน้อยเพื่อไปประทับคอยอยู่ณที่พักเพื่อรอที่จะประทับบนพระเสลี่ยงกลีบบัวนำพระยานมาศสามคานนำพระบรมโกศเวียนพระเมรุมาศอีกคำรบหนึ่งครับ ที่หลังไม้ปักกองบนฟืนนั้นก็แก้ทำเป็นไม้ปักดินทำเป็นไม้ยกไปได้ ใช้ฟืนกองใต้นั้นจึงเรียกว่าร้านม้า ต่อมาจัดทำเป็นตะเข้เอาร้านม้าตั้งบนนั้นสอดฟืนตั้งศพเสร็จ แต่งหญ้าที่โตๆให้ชักตะเข้ไปเข้าเมรุซึ่งปลูกไว้ในทุ่งจึงเรียกว่าชักศพ และแต่งหญ้าที่เล็กๆให้โปรยข้าวตอกดอกไม้ไปหน้าตะเข้ที่หลังก็แต่งให้ประณีตขึ้นอีกเช่นกองฟืนก็แต่งปิดเสียให้เห็นเป็นภูเขาเหนือภูเขาก็ทำเป็นรูปสัตว์ที่มีหลังคาบนหลังเป็นที่ตั้งศพ ภายหลังคือผู้แทนญาติเล็กๆซึ่งโปรยข้าวตอกดอกไม้ไปข้างหน้าตะเข้พระอ่านพระพิธรรมนำศพก็คือผู้แทนพระสวดทางร้าน
ปริมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนี้นะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะทางด้านทิศเหนือจะเป็นศาลาประชาชนนะคะที่จะมาถวายดอกไม้จันทน์นะคะมีโรงมหรสพทางด้านทิศใต้จะเป็นเขตราชวัตรค่ะจะมีอาคารพระเมรุมาตรเป็นอาคารหลักนะคะมีพระที่นั่งทรงธรรมอาคารทรง
เมื่อพระมหาพิชัยราชรถจะถึงที่เทียบสะพานอังกฤษ